ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามทางช่องอีสานใต้ ชาแนลนะครับจุงกะแมวบางโอนกรุบกรุบเฮียบัต วันนี้ผมพาเพื่อนๆ FC มาชม แปลงปลูกฟักทองนะครับเป็นแปลงเล็กๆเนื้อที่ไม่เกิน1งานนะครับนี่ครับ ปลูกไว้ ด้านหลังบ้านนะครับ ตอนนี้จะเป็นบ้านพักนะครับ ก็ปลูกไว้เป็น 2,000 นะครับระหว่างพัน บึงกาฬ21นะครับลูกจะเล็กแล้วก็ พันข้าวตอกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มให้ผลผลิตบ้างแล้วนะครับ ในการปลูกผมจะทำการปลูกแบบ เป็นสายน้ำหยดนะครับนี่ครับทำเป็นร่องนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะ ทำเป็นร่องเดินนะครับ แล้วก็ ให้ เขาล้มยอดมาทางเดียวกันนะครับคือล้มยอดมาตรงกลางนี่นะครับ ตอนนี้ ฟักทองมันจะโตไม่ทันกันนะครับเนื่องจากว่ามีการตายนะครับ ผมก็เลยซ่อมนะครับส่วนที่ซ่อมก็คือแถวโซนฝั่งนี้นะครับจะเป็นบึงกาฬ21นะครับ ก็ยังไม่มีดอกนะครับ ส่วนบางรุ่นที่ติดก่อนแล้วก็จะเป็น ลายข้าวตอกนะครับนี่ครับ นี่ก็ลายข้าวตอกจะออกลายๆอย่างนี้นะครับ ก็เริ่มผลเริ่มใหญ่แล้วครับ ฟักทองลายข้าวตอกนี่จะลูกใหญ่นะครับ ลูกหนึ่งก็ตก 2-3 กิโลนะครับไม่เหมือน บึงกาฬ21ครับบึงกาฬ21ลูกหนึ่งก็ตกที่ประมาณ ครึ่งกิโลนะครับ นี่ครับก็จะ ปลูกฝั่งนี้ นะครับแล้วก็ ฝั่งนี้นะครับ ให้เขาล้มยอดมาทางเดียวกันนะครับนี่ครับ ให้เขาล้มยอดมาทางเดียวกัน ตอนนี้ก็ได้ทำการผสม เรียบร้อยไปแล้วนะครับรุ่นแรก สังเกตดูว่าถ้าจะเป็นฟักทองลายข้าวตอกนี่ ใบเขาจะใหญ่แล้วก็หนานะครับ ในการให้ปุ๋ยนะครับผม รองพื้นด้วยปุ๋ย ขี้ไก่นะครับมูลไก่นะครับนี่ครับให้ดูลูกครับ ลูกเริ่มใหญ่แล้วครับ ตัวนี้ก็ผสมติดแล้วครับ นี่ครับ มันเป็นรุ่นแรกนะครับ ส่วนรุ่นที่ซ่อมก็จะ ยังไม่ออกดอกนะครับ นี่ครับ ลูกเท่ามะพร้าวน้ำหอมแล้วนะครับ อันนี้เป็นลายข้าวตอกนะครับ จริงๆแล้วผมว่าลายข้าวตอกนี่ความมัน จะสู้บึงกาฬ21ไม่ได้นะครับ บึงกาฬ21เนี่ยเรียกว่า เล็กพริกขี้หนูเลยนะครับ อันนี้ก็คือเก็บตกครับผสมเมื่อเช้า นะครับ ตรงไหนที่ผสมผมก็จะเอาดอกวางไว้นะครับ เพื่อเป็นการมาร์กนะครับว่าดอกตรงนี้เราได้ทำการ ผสมแล้วนะครับ จะได้ไม่หลงนะครับ นี่ครับ ลายข้าวตอกนะครับ ก็ปลูก พื้นที่เล็กๆนะครับ หลังบ้านนะครับ แต่ก่อนจะรกร้างนะครับ ผมก็เลยทำการไถ แล้วก็ปลูกใหม่นะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นแตงโมนะครับกำลังเริ่มปลูกอยู่ครับ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดหนึ่งนะครับ หน้าหนาวแต่ว่า ดูเหมือนฝนจะตกนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น บึงกาฬนะครับ บึงกาฬ21นะครับ ยังไม่แก่นะครับนี่ครับ ถ้าบึงกาฬ21มันลูกออกเขียวๆคล้ำๆอย่างนี้นะครับ แปลงนี้พิกัดก็อยู่ บ้านหัวเสือนะครับตำบลปังกูอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นเนื้อที่เล็กๆนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ลอง ทำดูนะครับ เป็นระบบน้ำหยดนะครับ การให้ปุ๋ยก็ใช้ขี้ไก่นะครับกลบก่อนแล้วก็กลบข้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ คือเวลาเขาเลื้อยมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยเลื้อยมาอย่างนี้ เขาก็จะมีรากแขนงมาหากินอยู่ข้างนอกนะครับแล้วก็กลบขี้ไก่ทำการกลบขี้ไก่ข้างล่างนะครับ ด้านข้างนะครับ เพราะว่าตามแขนงที่ออกมานั้นเขาจะมีรากหากินด้วยนะครับ นี่ครับ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ FC ท่านไหนที่สนใจ ก็ลองสอบถามมานะครับ วิธีการ ปลูกวิธีการผสมนะครับ อันนี้ผมไม่ผสมนะครับ เพราะเนื่องจาก มันมี ฝั่งนี้อยู่แล้วนะครับ พอดอกที่2หรือว่าดอก ที่3ผมจะไม่ผสมนะครับ เพราะว่าจะทำให้ลูกแรก เล็กลงนะครับ แต่ถ้าเป็น ลายข้าวตอก เนี่ยสังเกตลายข้าวตอกนะครับใบจะใหญ่ๆเนี่ย ผมจะผสม2ลูกเครือเดียวนะครับนี่ก็คือลูกแรกครับ นี่ครับ แล้วก็อันนี้ลูกที่2นะครับ สังเกตว่าลูกที่2จะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ดูครับลูกมันจะบิดๆเบี้ยวๆไม่แน่เดี๋ยวผมจะต้องตัดออกเอาไปต้มทำผักนะครับ ส่วนอันนี้ก็ไม่ได้ผสมนะครับ ถ้าไม่ติดมันก็จะเน่าหลุดไปเองนะครับ เป็นแปลงเล็กๆนะครับ ตรงนี้ปลูกซ่อมใหม่นะครับ มันยังเลื้อยไม่ถึงกันนะครับ ถ้าเลื้อยเข้าหากันติด มันก็จะออกทรงประมาณนี้นะครับเนี่ยมันจะออกทรงประมาณนี้เลย โซนตรงนี้นะครับใบเล็กๆนี่ครับสังเกตดูถ้าใบเล็กๆจะเป็นบึงกาฬ21นะครับ บึงกาฬ21จะให้ ผลที่เล็กแล้วก็มันนะครับเนี่ยดู เนี่ยลูกเขาจะประมาณนี้ครับ อันนี้ผมเอาฟางรองไว้นะครับไม่งั้นดินมันจะร้อนนะครับ ดินร้อนทำให้ผลเน่าได้นะครับ นี่ครับ บึงกาฬ21ครับ ตรงนี้เป็นแปลงแตงโมนะครับ เพิ่งจะ ลงปลูกไปเมื่อไม่กี่วันนะครับ ปีที่แล้วผมจะปลูกไว้ตรงที่นานะครับปลูกเยอะ ก็ มี ผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องการตลาดนะครับ ปีนี้ก็เลยปลูกไม่เยอะครับเอาแค่พอเพียงครับ ปีที่แล้วโลภมากไปหน่อยครับ นี่ครับ ดูด้านล่างเขานะครับ อันนี้เป็น บึงกาฬ21นะครับ ก็ขอบคุณ เพื่อนๆ FC นะครับที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจาก Channel ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้จุงกะบัตสวัสดีครับ